สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ โปรดเกล้าแล้ว คณะรัฐมนตรีนายกอิ๊งสอง เช็ครายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มีใครบ้าง เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกแปด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการ ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ตามประกาศลงวันที่ สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สาม กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น บัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่า ได้มีรัฐมนตรีลาออกบางตำแหน่งสมควรแต่งตั้งรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างและปรับปรุงรัฐมนตรีบางตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งห้าห้าแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรี ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ดังต่อไปนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางนฤมลพินโยสินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายอิทธิศิริลัทยากรพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายพิชัยนริธพันธ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายเดชอิศขาวทองพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี สอง ให้แต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุชาติตันเจริญเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายอรรถกรศิริลัทยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายเดชอิศขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่ง นางนฤมลพินโยสินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวลินทิพรวริณวัชโรจน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเทวัญลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอนุชาสสมทรัพย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายชัยชนะเดชเดโชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ